สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำขั้นตอนการถอนเงินของ โบรก Exness กันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ลงชื่อเข้าสู่ระบบพื้นที่ส่วนบุคคลของคุณ เสร็จแล้วเลือกที่แถบถอนเงิน ทำการเลือกชำระเงินผ่านธนาคารออนไลน์ในประเทศไทย หลังจากนั้นเลือกบัญชีซื้อขายที่ต้องการถอนเงิน ใส่จำนวนเงินที่ต้องการถอนได้เลยค่ะ หลังจากใส่จำนวนเงินเรียบร้อย เลือกดำเนินการต่อค่ะ ทำการตรวจสอบข้อมูลสรุปธุรกรรมของคุณให้เรียบร้อยและเลือกยืนยันค่ะ หลังจากกดเลือกยืนยัน จะมีช่องให้คุณใส่รหัสยืนยันอีกครั้ง ทำการตรวจสอบมือถือของคุณ ใส่รหัสที่ได้รับค่ะ หลังจากใส่รหัสเรียบร้อยแล้วเลือกยืนยันค่ะ หลังจากทำการเลือกยืนยันเรียบร้อยแล้ว ทำการเลือกธนาคารที่ต้องการ ใส่หมายเลขบัญชีให้ถูกต้อง และชื่อบัญชีธนาคารของคุณค่ะ เสร็จแล้วเลือกยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดำเนินการเสร็จสิ้นสำหรับขั้นตอนการถอนเงินของโบรก Exness